Kiss ด้วย kiss น้องด้วย จับน้องเบาๆ
คิสเร็วเร็ว
kiss kiss ยังไง kiss ไง kiss กันทีนึงอ๋อ
อืม
บอกน้องสวัสดีอะไรครับ
น้ำลายเอิบ
เอาเช็ดให้
น้ำลาย
เช็ดแล้วครับ เช็ดแล้วลูก
เช็ดให้น้องหน่อยสิ
อ่ะเช็ด
เช็ดไหนเช็ดน้ำลายให้น้องหน่อย
โอ้ยเอามือจิ้มตาน้อง
อย่าจิ้มน้องจาน้องสิลูก
<laughs>
สีตูดูเดียด
ไม่ไม่ไม่จิ้มตาน้อง
เออไม่จิ้มตา
แมวแม
จับจับเบา
วบูเด
ไหนร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยสิครับ ตักเอ ตักเอคนสวยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ปิดจู
หนูชื่อข้าวหอมค่ะ พี่มูดื้อจังเลยค่ะ
ๆรู้รู้นะเนี่ย รู้
ยัง
ถ้ารู้นะจะไม่งี้
ยังยังยังเดี๋ยวตักเอ
ปิดปิด ปิด ปิด ปิดไฟ ปิดไฟ